สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ หลังจากที่ไม่ได้ ลงคลิปให้ทุกท่านดูเลยประมาณเกือบเดือนแล้วนะครับ คลิปล่าสุดก็จะเป็นพระนิรันตรายนะครับ เป็นพระกริ่ง สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ ก็เหมือนที่หลายคนอาจจะได้ดูไปแล้วนะครับ ส่วนคลิปนี้ มีพระ ได้มาใหม่นะครับ มานำเสนอนะครับ องค์นี้คือ พระกำแพงซุ้มกอนะครับ พระกำแพงซุ้มกอ พิมพ์นี้เขาเรียกว่าพิมพ์พัดโบกนะครับ พัดโบกใบลานนะครับ หรือว่าเรียกใบลานพัดโบกก็ได้นะครับ แต่ว่าประวัติโดยละเอียดเนี่ยให้ทุกท่านไป ค้นหากันได้นะครับ ตามสื่อ โซเชียลต่างๆนะครับ หรือไม่ก็ในหนังสือนะครับ ก็ค้นหาได้ไม่ยากนะครับ เพราะว่าเป็นพระกรุนะครับ เป็นพระ ที่เขาเรียกว่าเป็นพระ อยู่อันดับต้นๆของพระหลักยอดนิยมนะครับ ในตระกูลซุ้มกอนะครับ พระองค์นี้คือพระกำแพงซุ้มกอ พิมพ์พัดโบกใบลานนะครับ เป็นเนื้อดินนะครับ เป็นเนื้อดินผสมว่านแล้วก็ มีเกสรดอกไม้ต่างๆนะครับ นานาชนิด นะครับ สังเกตจากตอนนี้นะครับที่ที่กระทบแสงไฟเนี่ยนะครับ จะมันแผลบเลยนะครับ มีน้ำหนักเบานะครับ เบามากนะครับ ดินจนจะกลายเป็นหินแล้ว นะครับ นี่ โดยโดยรวมตอนนี้ดูโดยรวมก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะลงกล้องให้ดู โดยรวมก็จะองค์ไม่ใหญ่นะครับ เป็นพิมพ์เล็กนะครับ พิมพ์เล็ก พัดโบกนะครับ เนี่ยครับ เนื้อมันแผลบเลย นะครับ โดยความกว้างขององค์พระนะครับ เดี๋ยวใช้ไม้บรรทัดวัดให้ดูนะครับ ความกว้างโดยประมาณก็ หนึ่ง นี่นะครับ หนึ่งจุดแปด เซนติเมตรนะครับ หนึ่งจุดแปด ความสูงก็ นี่นะครับ ประมาณ สองจุดแปด นะครับ สองจุดแปด เซนติเมตร พระไม่หนานะครับ แล้วก็ไม่บางจนเกินไป นะครับ ประมาณ สี่ถึงห้า เซนติเมตรนะครับ นี่ ก็เป็นองค์เล็กกระทัดรัด นะครับ เป็นองค์เล็กกระทัดรัด พุทธศิลป์สวยงามนะครับ ถ้าดูจากถ้าดูจากบล็อกพิมพ์ด้านหน้าเนี่ย ไม่รวมยอดข้างบนนะครับ จะคล้ายๆพระซุ้มกอที่เรารู้จักกันดีนะครับ พระซุ้มกอพิมพ์นิยมนะครับ ส่วนองค์นี้เป็นพิมพ์พัดโบกใบลานนะครับ ดูลักษณะคล้ายๆใบลานเห็นไหม เหมือนพัดโบกใบลานแบบ อย่างนี้นะครับอ่าอันนี้ก็เป็นชื่อของ เป็นที่มาของชื่อพิมพ์พัดโบกใบลาน นะครับอ่ะทีนี้ก็ เรามาดูเนื้อพระกันนะครับ เนื้อองค์พระกัน อย่างที่บอกนะครับองค์นี้คือเนื้อดินนะครับเนื้อดินผสมว่านและก็เกสรดอกไม้ ต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นสีก็จะมีหลายสีนะครับ มีทั้งน้ำตาลเข้มนะครับเหลืองอ่อนมีสีเขียวนะครับ นี่นะครับเป็นเม็ดจุดๆนะครับ เม็ดสีน้ำตาลที่ที่เห็นอยู่นี้ เขาเรียกว่า ว่านเม็ดมะขามนะครับจะมีอยู่ทั่วองค์พระเลยนะครับเดี๋ยวดูด้านหลังนี่จะยิ่งยิ่งเยอะเลยนะครับ ตามซอกนี้ก็เขาเรียกว่าลาดำนะครับลาดำก็จะจับ ขึ้นตามซอก นะครับ เนื้อพระโดยรวมจะเป็นเนื้อที่ละเอียดมากนะครับอย่างที่บอกนะครับเป็นพระกรุนะครับอายุนี่ก็ ว่ากันเป็นหลายร้อยปีเลยนะครับ เห็นไหมครับตามซอกเนี่ย คือยอดข้างบนเนี่ยลองให้ให้ให้ทุกท่านนึกสภาพว่าเวลาเขากดบล็อกพิมพ์นะครับ กดด้านหน้าลงไปใช่ไหมฮะกดด้านหน้าลงไปจริงๆบล็อกพิมพ์เขาจะอยู่ตรงนี้แต่ว่าขอบเนี่ยก็จะเป็นส่วนที่เกินบล็อกพิมพ์ออกไป นึกภาพออกนะครับ <coughs> นี่นะครับเนื้อจะละเอียดมากนะครับมันเงาวับเลย นะครับ ตามซอกตามมุมก็จะมีราดำนะครับ มีเม็ดพุทธคุณต่างๆนะครับเม็ดดำ เม็ดเหลืองเม็ดแดงเม็ดน้ำตาลนะครับ สังเกตที่หน้าอกเห็นไหมครับหน้าอกองค์พระจะมีสีเขียวๆอ่อนๆนะครับแล้วก็ตรง ขวามือเราที่ที่อยู่ตรงกล้องนี้นะครับเห็นไหมครับมีสีเขียวๆ เนื่องจากมี ว่านเกสรต่างๆนะครับทำให้มีหลายสีนะครับ ก็จุดสังเกตคร่าวๆนะครับ เกศองค์พระนะครับจะเอียงไปด้านด้านซ้ายมือของเรานะครับ ก็คือด้านขวามือขององค์พระนะครับ เห็นไหมครับจะเอียงไปด้านซ้ายมือเรานะครับ นี่เป็นซุ้มด้านขอบ ขอบขอบองค์พระรอบๆองค์พระเนี่ยนะครับจะเป็น ซุ้มกนก นะครับซุ้มกนกคล้ายๆกับซุ้มกอพิมพ์นิยมนะครับ ส่วนด้านซ้ายมือเรานะครับขอบลายกนกเนี่ยด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับที่กล้องจับอยู่เนี่ย ก็คือขวามือองค์พระนะครับ มองผิวเผินนะครับจุดสังเกตมองผิวเผินคล้ายๆพญานาคนะครับนี่นะครับ คล้ายๆพญานาค นี่นะครับเข่าซ้ายขององค์พระตรงนี้จะเป็นมุมที่มีความคมนะครับเห็นไหมครับ ด้านล่างตรงนี้นะครับมีความคมตัดมุมเลยนะครับ นี่ตัดมุมมาเก้าสิบองศามีความคม นี่นะครับ ต่อไปดูชมด้านหลังกันนะครับอันนี้ด้านข้างนะครับอย่างที่บอก สี่ถึงห้า เซนติเมตรนะครับ ไม่บางมากแล้วก็ไม่ได้หนาเทอะทะอะไรนะครับสวยมีขอบเห็นไหมครับเป็นเส้นเงา นี่นะครับ นี่อันนี้คือด้านหลังนะครับเนี่ยด้านหลัง ด้านหลังก็จะมีเม็ดมวลสารพุทธคุณต่างๆนะครับเม็ดสีแดงสีน้ำตาลนะครับ ว่านเม็ดมะขามนะครับเม็ดสีดำ นะครับเนื้อมันวาวละเอียดนะครับ นี่ พระกำแพงซุ้มกอพิมพ์พัดโบก นะครับ ค่อนข้างหายากเลยทีเดียวนะครับค่อนข้างหายากเลยทีเดียว โบราณว่าไว้นะครับว่า พิมพ์พัดโบกนี้ ใช้แทนพระซุ้มกอพิมพ์นิยมได้เลยนะครับเพราะว่าพุทธคุณเนี่ยไม่ต่างกันเลยนะครับ พุทธคุณไม่ต่างกันเลย พุทธคุณเรียกว่า ครอบจักรวาลนะครับ ทั้ง <coughs> เมตตามหานิยมนะครับทั้งแคล้วคลาด ทั้งคงกระพันชาตรีนะครับทั้งโชคลาภ นะครับ ครอบคลุมครอบจักรวาลเลยทีเดียวนะครับ เนื้อตามซอกตามหลืบก็จะมีความแห้งนะครับ เห็นไหมครับตามร่องซุ้มกระหนกเนี่ยนะครับ มีความแห้งมีคราบกุนะครับมีคราบลาดำ นะครับ จับตามซอกองค์พระนะครับไม่ว่าจะเป็นซอกแขน เนี่ยนะครับซอกลายกระหนก นี่นะครับ เป็นพระกุอีกอีกอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่หาค่อนข้างยากนะครับได้รับความนิยมสูงนะครับ ส่วนมากก็จะอยู่กับคนที่ ค่อนข้างมีเงินนะครับ ด้วยความที่ราคาก็ อย่างพระพระซุ้มกอพิมพ์นิยมนี่ราคาก็สูงนะครับเพราะฉะนั้น ส่วนมากก็จะพูดพูดภาษาชาวบ้านก็คนมีตังนะครับคนมีตังก็จะเช่าหาไว้ครอบครองนะครับเพราะว่าพุทธคุณดีเยี่ยม นะครับพุทธคุณดีเยี่ยมแต่พิมพ์นี้ใช้แทน พระซุ้มกอพิมพ์นิยมได้เลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูด้านล่างนะครับด้านล่างก็จะประมาณนี้นะครับเพราะว่าเป็นการกด กดมือนะครับเป็นพระกุนะครับพระกุโบราณเนี่ยกดมือก็จะ ความสวยความอะไรเขาก็จะได้จะไม่ค่อยเน้นนะครับจะเน้นเรื่องพุทธคุณซะมากกว่านะครับ เน้นพุทธคุณเน้น เนื้อหามวลสารนะครับ นี่ องค์ไม่ใหญ่นะครับอย่างที่ใช้ไม้บรรทัดวัดให้ทุกท่านดูนะครับ ก็นี่ก็เป็นเม็ดมวลสารต่างๆนะครับ จะกลายเป็นหินอยู่แล้วนะครับแต่มีน้ำหนักเบามาก นะครับ พุทธศิลป์ก็สวยงามนะครับสวยงาม นี่นะครับ อันนี้เป็นกรุ วัดพิกุลนะครับเป็นกรุวัดพิกุลจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ถ้า ขึ้นชื่อว่าตระกูลซุ้มกอนี่ ต้องยกให้จังหวัดกำแพงเพชรเลยนะครับ พญานาค นะครับมองผิวเผินต้องให้คล้ายๆพญานาคนะครับ เกศองค์พระจะเอียงไปด้านซ้ายมือเรานะครับ ด้านขวามือขององค์พระนะครับ จะหลดกับขอบ กนกลายกนกข้างบนนะครับ นี่ สวยงามนะครับเข้มขลัง นะครับสวยงามเข้มขลัง พุทธคุณเป็นเลิศ นะครับ อ่ะวันนี้ก็ใช้เวลากันไม่มากนะครับสิบนาทีสิบเอ็ดนาทีพอนะครับ นี่ พอได้อะไรใหม่ๆมาก็ เอามา ทำเป็นคลิปให้ทุกท่านชมกันนะครับ เพราะว่าหาชมค่อนข้างยากนะครับ นี่ สวยงามเข้มขลัง นะครับนี่ องค์ประมาณนี้นะครับ ถ้ามีกำลังเลี่ยมทองนี่ก็โอ้โหถือว่าสุดยอดเลยนะครับ ถ้าเลี่ยมทองขึ้นคอได้นี่สุดยอดนะครับ นี่นะครับ อ่ะก็จะให้ชมกันประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับฝาก กด ติดตามนะครับกดไลค์ให้ด้วยนะครับคอมเมนต์กันมาหน่อยก็ดีนะครับ ใครมีข้อมูลเพิ่มเติมก็คอมเมนต์บอกท่านอื่นได้นะครับ เวลาท่านอื่นเข้ามาชมคลิปก็จะได้อ่านคอมเมนต์แล้วก็มีความรู้เพิ่มเติมนะครับ เป็นการเล่าสู่กันฟังนะครับแบ่งปันความรู้กันนะครับ นี่ พระกำแพงซุ้มกอพิมพ์พัดโบก นะครับหาข้อมูลเพิ่มเติม ได้เลยนะครับทางจากหลายๆช่องทางนะครับ นี่นะครับยังมีคราบกุ แห้งๆตามซอกอย่างที่บอกนะครับ ขอบคุณมากนะครับวันนี้นะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่กับช่อง YouTube เบิ้มเมืองเลยนะครับเดี๋ยวโอกาสหน้ามีผ้าอะไรดีๆมานำเสนอคอยติดตามกันนะครับฝากกดติดตามไปด้วยนะครับ จะได้เด้งเตือน พี่ๆเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้ผม เบิ้มเมืองเลยต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ